สวัสดีค่ะ วันนี้ป้ามี่อยากกินทุเรียนนะคะ เนื่องจากว่า ไปตอบคอมเมนต์คลิปเก่าๆที่ป้ามี่กินทุเรียนนะคะ แล้วก็อยากกินแล้วมันก็ใกล้จะหมดหน้าทุเรียนแล้วเนาะ หมดหน้าทุเรียนระยองแล้ว ก็เลยไปซื้อทุเรียนมา1ลูกนะคะ อันนี้คือป้ามี่จะมาลองปอกเองนะคะ เนี่ยค่ะป้ามี่จะลองปอกทุเรียนเองว่าจะปอกได้ไหมนะคะเนี่ยโดยใช้มีดตัวนี้นะคะ เนี่ยค่ะ มีดเล็กๆตัวนี้ว่าจะปอกได้ไหมนะคะ อันนี้ซื้อมา ทุเรียนตัวนี้ราคาอยู่ที่ โลละ150นะคะ ก็ตัวนี้ก็ประมาณ300กว่าบาทนะคะ นี่ค่ะ2โลนิดๆ2โลกว่านะคะ เริ่มเลยนะคะ ใช้มีดตัวนี้นะคะ การปอกนะคะจากที่ป้ามี่ดูนะคะ แล้วก็จะผ่าตรงนี้นะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มปอกกันเลยนะคะ ว่ามีดเล็กๆเนี่ยจะปอกทุเรียนได้ไหมนะคะ ดูเลยค่ะ คือจะปอกนะคะ ก็จะดูจากร่องของเขานะคะ เนี่ยค่ะร่องที่เป็นร่องของเขาเนี่ยป้ามี่ก็จะกรีดตามร่องนี้นะคะ ป้ามี่ขอกรีดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ กดเข้าไปตรงนี้ค่ะ แล้วก็ใช้มีดกรีดตามร่อง กรีดตามร่องที่ไม่ใช่พูของเขานะคะ ระวังอย่าให้โดนพูเขาเนาะ นะคะ กรีดให้มาถึงนี่เลยนะคะ นะคะ แล้วเราก็กรีดทุกร่องเลยนะคะ อันนี้ลองดูเนาะ แต่คิดว่าน่าจะไม่ยากนะคะ นะคะ กรีดเข้าไป ให้มาถึงก้นตรงนี้เลยนะคะ สำหรับคนที่อยากกินทุเรียนเนาะ แล้วก็อยากปอก คือพูดง่ายว่าถ้าเราไปซื้อหรือเข้าแถวอาจจะนานนะคะ แล้วเราก็ไม่มีเวลาเนาะ เราซื้อลูกแล้วก็กลับมาปอกที่บ้าน ใช้ผ้า จับตรงหนามก็ได้นะคะ เนื่องจากว่าเราไม่มีถุงมือเนาะ นะคะ ก็กรีดลงมาให้ถึงก้นทุเรียนเลยนะคะ
ดูว่าครบ
เรากรีดครบแล้วนะคะ เรากรีดครบแล้ว ตรงนี้นะคะนี่ค่ะ จะออกมาแบบนี้เนาะ เราก็ป้ามี่จะกรีดตามนี้ก่อนนะคะ ป้ามี่ก็จะผ่าตามนี้ก่อน นะคะ ถ้าอยากให้สวยเราก็ไม่ต้องผ่าเยอะนะคะ แปลกค่ะไม่ได้กลิ่นทุเรียนเลยค่ะ ได้แล้วนะคะ เราก็จะแหวกเลย เราจะแหวกด้านล่างตรงนี้นะคะ ไม่รู้ว่ามีกรีดโดนภูหรือเปล่า มือใหม่หัดปอกทุเรียน จะออกมาเป็นแบบนี้ เดี๋ยวหาจานก่อนนะคะ เราก็จะได้อู้อู้อู้มีหนาม โดนหนามที่มือนะคะจะเป็นลักษณะนี้นะคะเราก็ปาดตรงนี้เนาะ นี่ค่ะ ปาดตรงนี้เลย อันนี้ก็ใช้เวลาไม่นานนะคะแล้วก็ใช้แรงไม่เยอะนะคะ ตัวนี้เนี่ยป้ามี่แหวกไว้แล้วนะคะเมื่อกี้ก็แหวกออกจากตรงนี้ได้เลยค่ะ นี่ค่ะ อยากลองชิมอ่ะ ว้าย ทุเรียนอ่อนอ่ะ เจอทุเรียนอ่อนน่ะ เสียดายอ่ะ ค่ะแล้วก็ภูต่อไปนะคะ เนี่ยค่ะที่เรากรีดไว้ จะเป็นตามนี้เนาะ เราก็ใช้มีด นะคะ กรีดตรงนี้ได้เลยค่ะ ใช้มีดกรีดตรงนี้ เมื่อกี้ป้ามี่กรีดไปโดนเนื้อมันนะคะ
นะคะ
เรากรีดตรงนี้นะคะ แล้วก็แหวกเลย นะคะ ผ่าตรงนี้เลยค่ะ ได้แล้ว ผิดหวังอะค่ะ ผิดหวังมากเลย เพราะว่าเป็นทุเรียนอ่อนน่ะ เศร้ามากเลยอะ คลิปนี้ไม่กินให้ดูนะคะ จะปอกให้ดูเฉยๆเนาะ เจอทุเรียนอ่อนค่ะ ถ้าเราเจอแบบนี้นะคะ เราก็จะไม่ไปซื้อร้านเดิมอีกนะคะ นี่ค่ะ เศร้าใจ เศร้าใจเพราะเราเจอทุเรียนอ่อน มิน่าถึงไม่ได้กลิ่น ปูนป้าไม่รู้แล้วทำไมถึงไม่ได้กลิ่นทุเรียน
มันอ่อนเหรอ
นะคะ แต่ เป็นทุเรียนอ่อนนะคะ ตอนซื้อขึ้นรถมานะคะ ก็เอ๊ะคุยกับหลานชายว่า ทำไมป้ามี่ไม่ได้กลิ่นทุเรียนไม่ได้กลิ่นทุเรียน เนี่ยค่ะ เหตุผลที่ไม่ได้กลิ่นทุเรียนเพราะคือ ทุเรียนอ่อนมาก ปอกไม่สวยแต่ก็ถือว่าปอกก็ถือว่าทำสำเร็จนะคะ อยากจะแนะนำเพื่อนๆนะคะ ถ้าอยากกินทุเรียนนะคะ ซื้อที่เขาปอกไว้เลยก็ได้ค่ะ นะคะ เศร้าใจเจอทุเรียนอ่อน เรียบร้อยค่ะ1 ลูก 2 กิโลได้ประมาณนี้นะคะ เปลือกนี่ก็น่าจะ1 กิโลค่ะ เปลือกน่าจะประมาณเกือบเกือบกิโลเลยนะคะ